เป็นจึงได้นาทีนี้
ได้ไหมเนี่ย
เขาเปิดโบตั้งแต่เจ้าของใจ สู้แทนเจ้าของในน้ำ
มีน้องต่อมาคนเดียวนะคะวันนี้
หน้าตาไหลเพราะปานมา ได้เป็นคนแค่นั้นแต่บอกหาได้เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝัน จ
หกสามสอง
บแล้วเอาสานอยากว่าใจแหลกลานปิดตำนานหาเขาทางเดียว ซื้อกันซื้อตก เจ็บ กันไหล เขาก็ยังว่าแลว่าเลี้ยวบ่ต้องโทษใคร ใจมันบ่เกี่ยวหาเจ้าของทางเดียว ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บอกให้บอกหาได้เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝันจบแล้วเอาสานหากว่าใจแหลกลานปิดตำนานหาเขาทางเดียวไม่ ใจไปน้ำเจ็บ กันไหลเขาก็ยังมาแลมาเลี้ยวบ่ต้องโทษ ใจมันบ่เกี่ยวหาเจ้าของทางเดียว
เฮ้ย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 
ว่าเจ็บบ่ ว่าเจ็บบ่ว่าเจ็บบ่หัวใจ หาเจ้าของทางเดียวว่าเจ็บบ่
ไปไปไปขึ้นเวทีเลยค่ะ ขึ้นไปเลยค่ะ คนนี้เขาสวยเขาเก๊กสวยอืม
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรมันเท่ากันไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เออ
นี่เมื่อกี้คู่แข่งบอสเอวหวานเลยทุบทุบเอวเค้ก ขอบคุณครับครับ ได้แล้ว ถูกแล้ว
อายุพี่ปางออก นี่นี่ไม่นานไม่นาน ไม่นานถูก
ได้แล้ว บอกมาแล้ว เดี๋ยวจะบอกในงานได้หวยเยอะเลยนะ ยิ้มเลยยิ้มเลยยิ้มเลย อะไรนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ถูกไหมถูกไหม ใครถูกอีกบ้างวันนี้ โอ้โห แหม อ่า คุณอางนั่งเงียบเลยนะนั่งเงียบเลย เห็นโทรหลายเจ้าอยู่มา ได้แล้วได้แล้วถูกหวยแล้ว
ถูกหวยแล้ว
ขอบคุณครับ
ได้ไปสองพันค่ะ
คนรวยคนรวยถูกหวยขอบคุณครับแม่
ได้ได้จากป้านกนะคะ คนนี้ได้เบอร์จากป้านกหมื่นสี่
ถ้าถูกถูกพูดไป
แล้วเจ้าของวันเกิดซื้อไหมอายุตัวเอง
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
งวดที่แล้วซื้อกันโคมค่ะ
ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ สามวันสามคืนเลยโอ้โห หนูไม่ไหวอ่ะ อ๋ออัดอัดเอาไว้แล้วก็เพย์เทปวนไปแล้วนะสามวันสามคืน อ่าโอเคนะ เอาอายุพี่เหรอ เช้าซื้อสามสี่ไปโอ้โหเสียดาย
ซื้อสามสี่
เพื่อนเพื่อนส่งมาให้กันเลยเออเลขมาเหลือนิดเดียวไม่ควรจะกดไปสามสี่ เนี่ยเป็นไงล่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้มาลัยของใครอ่ะ
เพื่อนรักเพื่อนชั่วนะครับ
มาลัยใครอ่ะ เฮ้ย
อ่าเลขเขาเลขของเราเลขที่สี่สอง
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เขาติดป้ายมา
ขอบคุณครับ จ้ะ ขอเพลงยังยังยังนะ
คือน่ะ
ยังยัง
อ่ะถ่ายรูปด้วยนะคะ
อ่ะเพลงจบไปเลย โอเคโอเค
คุณพี่ต้องถ่าย
เพลงนี้อย่าเพิ่งมายุ่งกับหนูนะหนูขอดูเนื้อก่อน คนอย่างฉันรู้ตัวเสมอ คนอย่างเธอไม่คิดอะไร
รอแป๊บหนึ่งนะคะ ให้น้องร้องเพลง
เป็นคนที่อยู่ไกลไกล
รอให้น้องร้องก่อนเพลงนี้ต้องดูเนื้อด้วย
กันไป แต่ขอให้ฉันก็ยินดีได้ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆแค่นั้นก็ดีใจ สู้สู้สู้
สู้ค่ะ
สู้ สู้
สู้ค่ะ สู้ค่ะ
สู้สู้
สู้ค่ะ
สู้
ค่ะ
สู้ สู้ สู้สู้ ไม่ต้องทำอะไรเพื่อฉัน ให้เธอเพียงรักนั้นก็พอ ไม่เคยคาดหวังหรือตั้งใจรอ ไม่เคยจะขอถ้าเธอไม่เต็มใจ เมื่อใจเธอมีร่องรอยความปวดร้าวดังรอยเท้าทิ้งไว้เป็นอาสา ฉันก็จะเป็นเหมือนมือที่คอยสาดให้รอยช้ำจางหายให้สายสวยดังเดิมแต่ปล่อยให้ฉันเยียวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหม แค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจ ไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มีให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดี ได้ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆแค่นั้นก็ดีใจ สู้ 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 ฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยสาดให้รอยช้ำจางหาย ให้สายกลับสวยในอันเดิมแค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหมแค่อยากได้